ความสุขกลับมาแล้ว สุขคนเดียว ฉายเดี่ยวอินดี้สไตล์ สุขแพ็คคู่ หวานให้คนดูแบบยั่วๆ สุขเป็นหมู่คณะ เฮฮาตามประสาเยาวรุ่น สุขกันทั้งชุมชน ขนข้าวของมาค้าขายสบายใจ สัมผัสความสุขได้ง่ายๆ แค่ จองที่สถานีรถไฟใกล้บ้านหรือผ่านระบบ D-Ticket จ่ายเริ่มต้นเพียง สามร้อยสามสิบ บาท แล้วเจอกันบนขบวนรถไฟกรุงเทพเขื่อนป่าสักชลสิทธิ์กรุงเทพ สุขกับรถไฟลอยน้ำตั้งแต่วันนี้จนถึงวันที่ สามสิบ มกราคม สองพันห้าร้อยหกสิบห้า และเตรียมสุขกับขบวนรถพิเศษนำเที่ยวเส้นทางอื่นๆ ที่กำลังจะเปิดให้บริการเร็วๆนี้ มัดรวมความสุขให้ทุกขบวน การรถไฟแห่งประเทศไทย